นายกรัฐมนตรี คณะรัฐมนตรี ผู้บริหารทั้งหน่วยงานภาครัฐ และหน่วยงานภาคเอกชน พี่น้องข้าราชการ พี่น้องสื่อมวลชน และแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับ ผมเริ่มด้วยคำคำนี้ครับคำว่า globalization คำคำนี้เป็นคำเฉยๆครับที่เราพูดกันไปพูดกันมา แล้วก็ปล่อยให้มันผ่านเลยไป โดยที่ไม่มีใครให้ความสำคัญกับมัน แต่หากมองคำคำนี้ลงไปในรายละเอียดครับ เราเจอคำว่าโอกาส ถามว่ามันคืออะไร ทุกท่านครับ globalization นั้นคือการเคลื่อนไหว การเคลื่อนที่การโยกย้ายของวัตถุ 4 ชนิดนี้ครับ เรื่องของการโยกย้ายเงิน การโยกย้ายคน ซึ่งหมายถึง labor ทั้งรวมทั้ง low skill labor และ high skill labor การเคลื่อนย้ายระหว่างเรื่องของข้อมูลและองค์ความรู้ และรวมถึงสินค้าและบริการ วัตถุ 4 อย่างนี้ครับ เคลื่อนที่อย่างอิสระ แล้วมีความ free flow แล้วมีความเคลื่อนไหวโดยไร้ขอบจำกัดมากขึ้นเรื่อยๆ เมื่อกาลเวลาผ่านไป โจทย์คืออะไรครับ โจทย์คือเราต้องดึง 4 สิ่งนี้ให้เข้ามาสู่ในประเทศไทย ผู้ชนะในเกมนี้คือคนที่สามารถดึงดูด 4 สิ่งเหล่านี้เป็นประเทศที่ 4 สิ่งเหล่านี้วิ่งเข้าหา แต่ผู้ที่แพ้ในเกมนี้นั่นคือประเทศที่ 4 วัตถุเหล่านี้กระโดดข้ามหรือมองข้าม นั่นจึงเป็นที่มาครับว่าทำไมรัฐบาลโดยการนำของท่านนายกรัฐมนตรี เราจึงประกาศวิสัยทัศน์ Ignite Thailand ขึ้น ที่จะสร้างให้ประเทศไทยนั้นเป็นจุดศูนย์กลางทางด้านอุตสาหกรรมการค้าการลงทุนในหลาย ๆ ด้าน เพื่อดึงดูดเม็ดเงิน ดึงดูด 4 สิ่งเหล่านี้เข้าสู่ประเทศไทยนี่คือหัวใจครับ ถามต่อ 4 สิ่งเหล่านี้หรือโอกาสในคำว่า globalization นี้วิ่งเข้าหาอะไร 3 อย่างครับ วิ่งเข้าหาประเทศที่มีผลตอบแทนสูงที่สุด วิ่งเข้าหาประเทศที่สะดวกสบายในการทำธุรกิจมากที่สุด และวิ่งเข้าหาประเทศที่น่าอยู่ที่สุด ถามต่อประเทศไทยมีอะไรใน 3 สิ่งนี้ ผมตอบตรงนี้ครับ ประเทศไทยเรามีอย่างสุดท้ายครับ เราคือประเทศที่น่าอยู่ เราคือประเทศที่มีประเพณี มีวัฒนธรรม มีสถานที่ท่องเที่ยว มีธรรมชาติ นั่นคือสิ่งที่เรามี แต่สิ่งที่เรายังขาดอยู่ครับ คือ 2 อย่างแรก ต้องเป็นประเทศที่ผลตอบแทนในการลงทุนสูงสุด ต้องเป็นประเทศที่สะดวกสบายในการทำธุรกิจมากที่สุด นั่นจึงเป็นที่มาครับว่าทำไมเราถึงมาพูดกันในวันนี้ นั่นจึงเป็นที่มาทำไมเราถึงต้องมีเรื่องของ Ignite Thailand เพราะเราต้องทำสองสิ่งนี้ เพื่อดึงดูดเม็ดเงิน ดึงดูดการค้า ดึงดูดการลงทุน ทุกท่านครับกระทรวงการคลัง ถือเป็นอีกหนึ่งกลไกครับในวิสัยทัศน์ Ignite Thailand ของท่านนายกรัฐมนตรี เรามีหน้าที่ในการที่จะขับเคลื่อน ร่วมกับภาคส่วนอื่นๆในรัฐบาลในการที่จะทำให้ประเทศไทยเป็นศูนย์การค้า ศูนย์กลางการลงทุน รวมถึงศูนย์กลางทางการเงิน ที่จะพูดในวันนี้ ทุกท่านครับเรามองประเทศไทยต่อจากนี้เป็นอะไร เราต้องการสร้างประเทศไทยให้เป็นแหล่งพักเงิน ของโลก แหล่งพักเงินของภูมิภาค นี่คือ keyword ที่สำคัญครับ เราต้องการสร้างประเทศไทยให้เป็น hotspot ทางการเงิน ของภูมิภาค hotspot ทางการเงินของโลก แล้ววันนี้กระทรวงการคลังครับพร้อมแล้วที่จะประกาศวิสัยทัศน์และแนวทางในการทำไทยให้ไปสู่ Thailand Financial Center ของภูมิภาคและของโลกครับ เราอาจจะเรียกชื่อสั้นๆต่อจากนี้ว่า TFC ซึ่งเป็นการแสดงว่าประเทศไทยนั้นเราพร้อมสำหรับที่จะก้าวไปสู่การเป็นศูนย์กลางทางการเงิน ทุกท่านอาจจะถามต่อครับไปอย่างไร นี่มีแต่วิสัยทัศน์หรือไม่ กระทรวงการคลังครับขอนำเสนอกุญแจ3ดอกที่จะพาประเทศไทยไปสู่ Thailand Financial Center ทุกท่านครับกุญแจดอกที่1ในระยะเวลาอันใกล้ อีกไม่นานต่อจากนี้ครับ กระทรวงการคลังจะนำเสนอกฎหมายธุรกิจการเงินชุดใหม่ ที่จะสร้าง One Stop Authority ขึ้น หน่วยงานหน่วยงานหนึ่งขึ้นที่จะมีหน้าที่ในการออกใบอนุญาตดูแลกำหนดเงื่อนไขกำหนดทิศทางกำหนดยุทธศาสตร์และวางหลักเกณฑ์ ให้กับ5ธุรกิจสำคัญครับที่เราจะสนับสนุนให้ประเทศไทยเป็นศูนย์กลางทางการเงินโลก ได้แก่ธุรกิจทางด้านธนาคาร ธุรกิจทางด้านหลักทรัพย์ ธุรกิจที่เกี่ยวกับ forward contract ธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับ digital asset รวมถึงธุรกิจที่เกี่ยวกับประกันภัย ของ อุตสาหกรรมเหล่านี้ครับ ไม่ได้อยู่ในประเทศไทย แต่เป็นลูกค้าที่อยู่ทั่วโลก ในการที่เราจะดึงเม็ดเงินดึงการค้าการลงทุนมาในประเทศไทย One Stop Authority ครับกำหนดเงื่อนไขกำหนดหลักเกณฑ์กำหนดใบอนุญาตออกเงื่อนไขรวมถึงกุญแจดอกที่2ครับ กำหนดสิทธิประโยชน์ใหม่ ในการดึงดูดอุตสาหกรรมเหล่านี้เข้ามาในประเทศไทย สิทธิประโยชน์ที่ว่านั้นรวมถึงเรื่องของ work permit รวมถึงเรื่อง immigration รวมถึงเรื่อง visa รวมถึงเรื่องสิทธิประโยชน์ทางภาษี ไม่ว่าจะเป็น personal income tax หรือ corporate tax รวมถึงการเข้าเมือง รวมถึงเรื่องของ fast track ต่างๆ และสุดท้ายสิทธิประโยชน์ต่างๆ ที่นอกเหนือจากเรื่องของภาษี เราจะทำทุกอย่างเหล่านี้ให้อำนวยและเป็นจุดศูนย์รวม และเป็นจุดดึงดูดให้คนต่างๆ เข้ามาในประเทศไทย นี่คือกุญแจดอกที่ 2 ทุกท่านครับกุญแจดอกที่ 3 ครับ Ecosystem ใหม่ เรื่องนี้ผมต้องยกเครดิตและต้องชื่นชมไปทางกลตท่านเลขากลตครับ ท่านมีแนวคิดที่ทันสมัย ท่านมีแนวคิดที่เปิดกว้างต่อระบบการเงินยุคใหม่ ประเทศไทยเป็นประเทศแรก ๆ ในโลกครับที่เรามีกฎหมายที่จะกำกับ Digital Asset เป็นการเฉพาะ ประเทศไทยเป็นประเทศแรก ๆ ที่มีหน่วยงานที่ออกมากำกับดูแล Digital Asset โดยเฉพาะ ประเทศไทยเป็นประเทศแรก ๆ ครับที่ให้ความสำคัญของเรื่อง Digital Asset ให้ความสำคัญกับการค้าการลงทุนและระบบการเงินสมัยใหม่ รวมไปถึงสิ่งที่เรากำลังจะทำเรื่องของคาร์บอนเครดิตเอามาเชื่อมกับ Digital Asset ต่างๆ เหล่านี้กำลังจะเกิดขึ้นครับ นี่คือ Ecosystem ใหม่ ที่เราต้องสร้างประเทศไทยให้พร้อมสำหรับการดึงดูดเม็ดเงินต่างๆ เหล่านี้ ทุกท่านครับนี่คือกุญแจ3ดอก ที่จะไขประเทศไทย สร้างประเทศไทยให้ดึงดูดไปสู่ Thailand Financial Center ต่างๆ เหล่านี้จะเกิดขึ้นในไม่ช้าครับ ทุกท่านครับทั้งหมดที่พูดมา เป็นแค่เพียงการดึงเม็ดเงินจากต่างชาติเข้ามาในประเทศ แต่สิ่งต่างๆ เหล่านี้เกิดขึ้นไม่ได้ครับ ถ้าระบบการเงินของประเทศนั้นยังไม่เข้มแข็ง ยังไม่แข็งแรง และยังไม่ได้เป็นระบบการเงินที่ตอบโจทย์คนทุกคนในประเทศ ไม่ว่าจะยากดีมีจน ไม่ว่าจะเป็นคนที่มีความเสี่ยงสูง ไม่ว่าจะเป็นคนรวย หรือทุกๆ คนในประเทศต้องเข้าถึงระบบการเงิน สิ่งนี้ต้องเกิดขึ้นก่อนครับ เพื่อทำให้ประเทศไทยพร้อมสำหรับการเข้ามา ผมพาทุกท่านไปดู financial landscape ของประเทศไทย เรายังขาดอะไร ทางขวามือของผมครับคือธนาคารพาณิชย์เรียงจากคนที่รับความเสี่ยงได้น้อยที่สุดไปจนถึงคนที่รับความเสี่ยงได้มากที่สุดนะครับ ขวามือคือธนาคารพาณิชย์ ตามมาด้วยธนาคารเฉพาะกิจของรัฐ ฝั่งซ้ายมือคือ non-bank Pico Finance และเกี่ยวกับสินเชื่อนอกระบบ ถ้าเป็นคนคนหนึ่งครับที่ต้องการสินเชื่อ มีเงินเดือนที่คงที่มีหลักทรัพย์ค้ำประกัน มีหลักฐานทางการเงินที่ดีที่ครบเครื่องเขาเหล่านั้นเดินไปสู่ธนาคารพาณิชย์เดินไปสู่ SFI ได้อย่างไม่มีปัญหาครับเขาสามารถได้รับสินเชื่อ แต่ทุกท่านครับ ประเทศไทยมีแรงงานนอกระบบครึ่งหนึ่งของแรงงานทั้งหมด คนเหล่านี้ไม่มีหลักฐานทางการเงินไม่มีเงินเดือนที่แน่นอน ไม่มีหลักทรัพย์ค้ำประกัน คนเหล่านี้ไปไหนครับคนเหล่านี้คือคนที่ถูกลืม และพวกเขาถ้าเขาต้องการสินเชื่อต้องการเงินทุนในการทำธุรกิจในการที่จะประคองชีวิตเขาไปไหนครับ เขาต้องไป non bank ซึ่งอาจจะมีผลซึ่งอาจจะมีราคาที่สูง ไปที่ Pico Finance ซึ่งก็ยังมีขนาดเล็กอยู่ และในที่สุดเขาหลุดออกจากระบบทางการเงินของประเทศลงสู่สินเชื่อนอกระบบซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่พึงประสงค์ เพราะอะไร เพราะประเทศไทยยังมี financial gap อยู่ครับ สิ่งที่ขาดสำหรับประเทศไทยคนตรงกลางที่มีความเสี่ยงสูงไม่มีหลักฐานทางการเงินไม่มี ข้อมูลทางการเงินต่างๆเรายังไม่มีระบบการเงินมารองรับพวกเขา กระทรวงการคลังครับขอนำเสนอ Virtual Bank ครับสิ่งที่เราได้ทำงานร่วมกันในหลายภาคส่วน อีกไม่เกิน1ปีครับสิ่งนี้กำลังจะเกิดขึ้นในประเทศไทย Virtual Bank คืออะไร แน่นอนมันคือธนาคารไร้สาขาซึ่งอาจจะยังไม่สำคัญเท่าประการที่2นะครับว่ามันเป็นธนาคารที่ใช้ข้อมูลทางเลือกในการคิด credit score คิดความเสี่ยงของคนนอกเหนือไปจากเงินเดือนนอกเหนือไปจากหลักทรัพย์ค้ำประกันนอกเหนือไปจากข้อมูลเครดิตต่างๆข้อมูลทางเลือกนี้คืออะไรครับ การจ่ายโทรศัพท์มือถือการจ่ายค่าอินเทอร์เน็ตการจ่ายไฟฟ้าข้อมูลบนโซเชียลมีเดีย รวมถึงเรื่องของอีคอมเมิร์ซว่าท่านซื้ออะไรสินค้าที่ท่านใช้จ่ายเป็นยังไงท่านใช้จ่ายต่อเดือนเท่าไหร่ ต่างๆเหล่านี้ครับ เอามาเป็นคำนวณความเสี่ยง คำนวณว่าความสามารถในการจ่ายความสามารถในการชำระหนี้ของท่านเป็นอย่างไร แทนที่สลิปเงินเดือนแทนที่หลักทรัพย์ค้ำประกันแทนที่ข้อมูลเครดิต ซึ่งคนเหล่านี้ไม่มีครับคนเหล่านี้เขามีแค่พวกนี้ครับเพราะฉะนั้น Virtual Bank จะมาตอบโจทย์ครับเมื่อคำนวณเป็นความเสี่ยงมาแล้วสามารถคำนวณราคาที่เขาต้องจ่ายในเรื่องของสินเชื่อแล้วพวกเขาจะสามารถเข้าถึงสินเชื่อตรงกลางได้นี่คืออีกหนึ่งนวัตกรรมครับที่เราเอามาเติมเต็ม Financial Gap ของประเทศไทย ไม่หมดแค่นี้ครับ กระทรวงการคลังเราเห็นความสำคัญของ Financial Gap ปัจจุบันเรามี SME อยู่จำนวนมาก SME คือกระดูกสันหลังและแรงขับเคลื่อนของเศรษฐกิจของไทย เรามีธนาคารพาณิชย์ หรือรวมถึงธนาคารเฉพาะกิจของรัฐ ซึ่งบางทีเขาไม่พร้อมที่จะรับความเสี่ยงแต่ SME ตรงนี้มีความเสี่ยง ทำอย่างไรครับ Transaction ไม่เกิดครับ ถ้าเราไม่ทำอะไร คนหนึ่งมีความเสี่ยง คนหนึ่งไม่ต้องการรับความเสี่ยง เราจึงจำเป็นครับที่ต้องมีกลไกตรงกลาง มาดูดซับความเสี่ยงของ SME ให้น้อยพอที่ธนาคารพาณิชย์จะสามารถเอื้อมมือเข้ามาปล่อยสินเชื่อได้ กลไกตรงกลางนี้มีชื่อว่าการค้ำประกันสินเชื่อ ไม่ใช่สิ่งใหม่ครับ มีอยู่แล้วและทางบสย.ก็ทำได้ดีอยู่แล้วเราต้องชื่นชม แต่คำว่าดีอยู่แล้วไม่ทำให้เราหยุดการพัฒนาครับ กระทรวงการคลังขอนำเสนอนวัตกรรมใหม่ในการค้ำประกันสินเชื่อ เราขอเปิดตัว National Credit Guarantee Agency สถาบันค้ำประกันแห่งชาติ หรือเราอาจจะเรียกชื่อเล่นว่า NACA สิ่งนี้กำลังจะเกิดขึ้น NACA คืออะไร พวกท่านอาจจะถาม ผมอยากให้ลองเปรียบเทียบว่ามันคือบริษัทประกัน เช่นบริษัทประกันรถยนต์ ท่านจ่ายค่าพรีเมียมไปบางส่วน การขับรถของท่านต่อจากนี้ก็ถือว่าเป็นการขับรถที่ไม่มีความเสี่ยง เพราะบริษัทประกันรับความเสี่ยงถ้าสมมติท่านขับรถไปชน NACA ก็เช่นเดียวกันครับ NACA คือ การค้ำประกันหรือการเป็นบริษัทประกัน แต่เป็นบริษัทประกันความเสี่ยงทางการเงินของพี่น้องประชาชนที่มีความเสี่ยงสูง กลไกนี้เป็นอย่างไรครับ ท่านเป็นคนที่มีความเสี่ยง ท่านเป็น SME ที่มีความเสี่ยง ก่อนที่ท่านจะเดินไปสู่แบงค์ NACA จะอยู่ก่อนหน้าแบงค์ ท่านเดินไปหา NACA จ่ายพรีเมียมบางส่วนซึ่งมีราคาที่ต่ำเพราะรัฐบาล subsidize บางส่วน และมีรายได้จากอันอื่นบางส่วน พรีเมียมนี้ต่ำครับ เดินเข้าไปสู่ NACA จ่ายพรีเมียมที่ราคาถูกมาก เดินออกจาก NACA พร้อมกับใบ certificate 1ใบ ซึ่งการันตีว่าท่านเป็นคนไม่มีความเสี่ยง หรือมีความเสี่ยงทางการเงินเข้าใกล้ศูนย์ ถ้าท่าน default NACA จะเป็นคนรับ เพราะฉะนั้นคนที่เดินไปสู่ NACA เป็นคนที่มีความเสี่ยงต่ำถึงต่ำที่สุด เพราะฉะนั้นอะไรเกิดขึ้นครับ เมื่อท่านเป็นคนที่มีความเสี่ยงต่ำที่สุด มีใบ certificate ต่ำที่สุด ทางด้าน credit risk ธนาคารครับ ธนาคารจะวิ่งเข้าสู่คนคนนี้ จะมาแย่งตัวท่าน แทนที่ท่านจะไปเดินหาธนาคาร นี่คือนวัตกรรมครับ เราเปลี่ยนวิธีคิดจากคนคนหนึ่งที่เคยเข้าไม่ถึงธนาคาร กลับกลายเป็นคนคนหนึ่งที่ธนาคารวิ่งเข้าหา และนี่คือกลไกใหม่ นี่คือนวัตกรรมใหม่ครับ ที่ชื่อว่า NACA เอามาเติมเต็ม financial landscape ของประเทศไทยทำให้ financial landscape ของประเทศไทยนั้นเติมเต็มทั้งช่องว่าง และเป็น financial system หรือระบบทางการเงินเพื่อทุกคนเพื่อประชาชนทุกคน เพื่อพี่น้องประชาชนที่มีความเสี่ยง เพื่อพี่น้องประชาชนตัวเล็ก ๆ เพื่อ SME ที่เป็นกระดูกสันหลังของชาติ ทุกท่านครับ นี่คือการทำประเทศไทยให้พร้อมสำหรับการที่ทำให้เป็นศูนย์กลางทางการเงินของประเทศของโลกของภูมิภาค ทุกท่านครับวันนี้ผมพูดถึง globalization ผมพูดถึง 4 สิ่งที่เคลื่อนที่ไปแล้วเราต้องชิงโอกาสของมัน ผมพูดถึงการพูดถึงในการที่จะทำให้ประเทศไทยเป็น Thailand Financial Center ด้วยกุญแจ 3 ดอก ผมพูดถึงการทำให้ประเทศมี Financial Landscape ที่ครบผ่าน Virtual Bank และ NACA ทั้งหมดนี้ครับ เป็นการทำประเทศไทยให้พร้อมเป็นนวัตกรรมที่กระทรวงการคลังร่วมมือกับหน่วยงานต่างๆ สร้างประเทศไทยให้พร้อมที่จะเป็นศูนย์กลางทางการเงินของประเทศของโลกของภูมิภาค และทุกท่านครับ นี่คือ Ignite Finance นวัตกรรมใหม่วิสัยทัศน์ใหม่ของกระทรวงการคลัง ที่เป็นกลไกหนึ่งในการตอบโจทย์วิสัยทัศน์ Ignite Thailand ของท่านนายกรัฐมนตรีของรัฐบาล และเราจะเดินไปด้วยกันครับ ร่วมสร้างประเทศไทยให้แข็งแรง ร่วมสร้างประเทศไทยให้เป็นหนึ่ง และร่วมชิงโอกาสจากคำว่า globalization ร่วมกันขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอขอบพระคุณท่านเผ่าภูมิ โรจนสกุล